ในแง่ของการปรับสมดุลไทรอยด์นะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าตอนนี้แร่ธาตุที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานหรือว่าการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไอโอดีนเนาะ สังกะสีแล้วก็เซเลเนียม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนคนนี้มีไทรอยด์เป็นพิษ นอกเหนือจากการที่เราจะให้ยาเพื่อจะไปลดการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์แล้วเนี่ย ในช่วงต้นเราอาจจะลดหรือว่าอาจจะเลี่ยงอาหารที่มันมีพวกของไอโอดีนเยอะ สังกะสีเยอะ หรือว่าซีลีเนียมเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ไม่ได้นะคะ หลักจริงๆก็คือจะไปจัดการกับยา แต่ว่าในช่วงต้นก็อาจจะแบบว่าเลือกสารอาหารที่มันมีสังกะสีไอโอดีนแล้วก็ซีลีเนียมน้อยหน่อย แล้วหลังจากนั้นพอเวลาที่ฮอร์โมนเนี่ยมันถูกควบคุมได้ด้วยยาแล้ว เขาก็จะกลับมากินได้ตามปกติ อาหารที่มีไอโอดีนง่ายๆเลยก็คือพวกของอาหารทะเลนะคะ อันที่2พวกของเซเลเนียมหรือว่าพวกของสังกะสีก็จะอยู่ในพวกถั่วได้ อยู่ในพวกเครื่องใน อยู่ในพวกของซีฟู้ดนะคะ อาหารทะเลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกก็อาจจะลดลงนิดนึง แล้วพอหลังจากที่รักษาได้ดีแล้ว ก็ค่อยมาเพิ่มกินได้ ก็คือว่าในกรณีที่ไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวการสลายของกระดูกเยอะขึ้นนะคะ คนไข้น้ำหนักลดลงกล้ามเนื้อไม่มีแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มโปรตีน เพิ่มการออกกำลังกาย กินวิตามินดีด็อก แล้วก็กินแคลเซียมให้เพียงพอเพื่อช่วยเสริมสร้างการทำงานของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อ แคลเซียมก็อยู่ในนม อยู่ในปลาตัวเล็กตัวน้อย อยู่ในงาใช่ไหมคะ แล้วก็ผักสีเขียวเข้มๆ ส่วนวิตามินดีก็ควรจะต้องไปออกแดดนิดนึง หรือว่าจะอยู่ในพวกของเห็ดหอม โดยเฉพาะเห็ดหอมแห้งนะคะ อันนี้ก็จะมีวิตามินดีอยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวไทรอยด์โดยตรง แต่ในกรณีที่เรามีไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะ เราก็จะรู้ว่าคนไข้เนี่ยจะใจสั่นเนาะ จะมีเรื่องของนอนไม่หลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารพวกที่จะไปกระตุ้นเรื่องของการเต้นของหัวใจ หรือว่าจะทำให้นอนไม่หลับก็ควรจะหลีกเลี่ยง เช่นพวกชากาแฟพวกนี้